สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นนะคะ เวลาขับรถผ่านโรงงานแล้วเห็นปล่องปล่อยควันสีขาว ๆ ออกมา ก็อาจจะคิดว่า อืม คงเป็นแค่ไอน้ำมั้งไม่น่ามีอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าข้อมูลที่เราได้มาคุยกันวันนี้นี่สิคะ มันบอกว่า เอ๊ะ การคิดแบบนั้นอาจจะง่ายไปนิดนึง จริง ๆ แล้วไอ้ควันขาว ๆ ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นสัญญาณของปัญหาที่ซับซ้อนกว่านั้นก็ได้นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ
ใช่เลยครับ คือการที่เราเข้าใจเรื่องสีของควันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเออมลพิษทางอากาศที่มองเห็นด้วยตานะครับ แต่มันเหมือนเป็นตัวบอกสุขภาพของระบบเผาไหม้ข้างในโรงงานเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าเรามองข้ามไปเนี่ยเอ่ออาจจะหมายถึงพลังงานที่เสียไปเปล่าๆ หรืออาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่กว่าที่เราคิดไม่ถึงในอนาคตได้เลยครับ
โห น่าสนใจเลยค่ะ งั้นเราเริ่มตรงนี้ก่อนเลยไหมคะว่าทำไมเราต้องมาสนใจเรื่องสีของควันด้วยล่ะคะ มันสำคัญยังไงเหรอคะ
ครับ คือสีของควันเนี่ยมันเป็นเหมือนผลผลิตสุดท้ายที่เรามองเห็นได้จากกระบวนการเผาไหม้นะครับ มันเลยบอกเราได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้นั้นมันสมบูรณ์ดีไหม หรือว่าเอ่อมีสิ่งสกปรกอะไรปนเปื้อนอยู่ในระบบหรือเปล่า เหมือนเป็นตัวเช็คสุขภาพเบื้องต้นของระบบง่ายๆเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็น indicator อย่างหนึ่งเนาะ งั้นหลักๆ ที่เราเห็นกันบ่อยๆ มันมีสีอะไรบ้าง แล้วมันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
ครับที่เห็นกันชัดๆเลยก็จะมีควันดำอันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าการเผาไหม้มันเอ่อไม่สมบูรณ์อย่างรุนแรงเลย มีเขม่าคาร์บอนออกมาเยอะมาก อาจจะเพราะว่าอากาศไม่พอหรือว่าใช้เชื้อเพลิงที่ไม่เหมาะสม
อากาศไม่พอเหรอคะ
ใช่ครับ ออกซิเจนไม่พอ ต่อมาก็จะเป็นควันเทา อันนี้ก็ยังบอกว่าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์เหมือนกันครับ แต่อาจจะอยู่ในระดับกลางๆ ส่วนถ้าเป็นควันใสหรือแบบมองไม่เห็นเลย อันนี้คือดีที่สุดครับที่เราอยากเห็นกัน มันบ่งบอกว่าการเผาไหม้เนี่ยเกือบจะสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ผลผลิตหลักๆ ก็จะเป็นแค่คาร์บอนไดออกไซด์กับไอน้ำ ควันขาวเนี่ยมันตีความได้สองแบบเลยครับ ในบางกรณีเนี่ยมันคือไอน้ำจริง ๆ นะครับ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวล อาจจะเกิดจากความร้อนในกระบวนการผลิต เช่น โรงไฟฟ้าพลังน้ำหรือโรงงานที่ต้องใช้ไอน้ำเยอะๆ หรืออาจจะเกิดจากการใช้เชื้อเพลิงที่มีความชื้นสูงๆ อย่างพวกชีวมวลหรือถ่านหินที่อาจจะเปียกหน่อย โดยเฉพาะถ้าวันไหนอากาศเย็นๆ ชื้นๆ เนี่ย เราจะเห็นไอน้ำพวกนี้ชัดมาก แต่ลักษณะสำคัญคือมันมักจะจางหายไปค่อนข้างเร็วในอากาศครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แปลว่าถ้าเราเห็นควันขาวที่มันไม่จางหายไปง่าย ๆ หรือดูแล้วมันหนาทึบผิดปกติ อันนี้คือเริ่มน่าสงสัยแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนั้นแหละครับคือสัญญาณเตือนที่น่าสนใจ มันไม่ใช่แค่ไอน้ำธรรมดาแล้ว แต่มันกำลังบอกเราว่า เอ๊ะ อาจจะมีอะไรผิดปกติบางอย่างซ่อนอยู่ในระบบเผาไหม้ หรือในกระบวนการผลิตแล้วล่ะ
โหฟังดูซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลยนะคะ แล้วปัญหาที่ว่าเนี่ยค่ะ มันคืออะไรได้บ้างคะที่ทำให้เกิดควันขาวแบบที่ไม่ใช่แค่ไอน้ำ
ครับ สาเหตุหลักๆ เลยนะครับ ก็อาจจะมาจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยแหละครับ แต่อาจจะคนละแบบกับควันดำนะ คืออากาศอาจจะพอ แต่การผสมกันระหว่างอากาศกับเชื้อเพลิงอาจจะไม่ดีพอ หรืออุณหภูมิในเตาเผามันอาจจะต่ำเกินไปทำให้เชื้อเพลิงมันไม่ถูกเผาไหม้หมด กลายเป็นอนุภาคเล็กๆ ลอยปนออกมาเป็นควันขาวแทน
อืม
อีกสาเหตุก็คือเชื้อเพลิงมีความชื้นสูงเกินไป อันนี้ถึงจะดูคล้ายๆไอน้ำ แต่ถ้ามันชื้นมากเกินไปจริง ๆ เนี่ย พลังงานความร้อนที่ควรจะได้จากการเผาไหม้ มันกลับต้องถูกเอาไปใช้ในการระเหยน้ำทิ้งไปเปล่า
อ๋อ เปลืองพลังงานไปเลย
ๆ ใช่ครับ เปลืองเชื้อเพลิง แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการกัดกร่อนในระบบได้ด้วย หรืออาจจะมีสิ่งปนเปื้อนในระบบครับผม เช่น อาจจะมีน้ำมันหล่อลื่นรั่วเข้าไปในห้องเผาไหม้ หรือมีสารเคมีบางอย่างปนเปื้อนมากับเชื้อเพลิง หรือแม้กระทั่งใช้เชื้อเพลิงที่คุณภาพต่ำมากๆ พวกนี้ก็ทำให้เกิดการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ แล้วก็เกิดเป็นควันขาวที่มีลักษณะหรือกลิ่นแปลกๆ ได้เหมือนกันครับ
ฟังดูแล้วไม่ว่าจะเป็นสาเหตุไหน มันก็ส่งผลเสียต่อประสิทธิภาพการทำงานทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ชัดเจนเลยครับ ควันขาวในลักษณะที่เป็นปัญหาเนี่ย มันจึงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญเลยว่า ประสิทธิภาพของระบบเผาไหม้มันต่ำลง ซึ่งแน่นอนว่าหมายถึงการสูญเสียพลังงานโดยตรง ค่าเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นโดยไม่จำเป็น อายุการใช้งานของอุปกรณ์ต่างๆ ก็อาจจะสั้นลงด้วย แล้วที่สำคัญมากๆ คือ มันอาจจะมีการปล่อยก๊าซพิษ อย่างเช่นคาร์บอนมอนอกไซด์หรือ ซี โอ ออกมาด้วย ซึ่ง ซี โอ นี่อันตรายมากนะครับ ทั้งต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็ต่อสุขภาพของคนทำงานหรือชุมชนรอบข้างด้วย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลย เพราะมองไม่เห็น
นะคะ ทั้งเรื่องเงินเรื่องความปลอดภัยเรื่องสิ่งแวดล้อม
แน่นอนครับ ผมมองว่ามันคือสัญญาณเตือนล่วงหน้าหรือ early warning sign ที่ระบบกำลังพยายามส่งมาบอกเรา ถ้าเราเพิกเฉยไม่สนใจตรวจสอบเนี่ย ปัญหาเล็กๆ มันอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ ไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพการผลิตตกต่ำ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานสูงขึ้นนะครับ แต่อาจจะรวมไปถึงความเสี่ยงด้านความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้น หรือในบางกรณีอาจจะถูกหน่วยงานภาครัฐเข้ามาตรวจสอบเรื่องการปล่อยมลพิษเกินมาตรฐานได้เลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติโรงงานหรือคนที่ดูแลระบบอยู่ เจอควันขาวที่ดูแล้วมันไม่ปกติ ไม่น่าไว้ใจแบบนี้ ควรจะเริ่มตรวจสอบจากตรงไหนก่อนดีคะ
ครับ เบื้องต้นเลยนะครับ สิ่งที่ควรจะลงตรวจสอบดูก่อนก็คือ ค่าความชื้นในเชื้อเพลิงครับ ว่ามันสูงผิดปกติไปจากค่ามาตรฐานหรือเปล่า ต่อมาก็คือสภาพของหัวเผาหรือ burner ครับ ดูว่ามันมีการอุดตันสึกหรอ หรือทำงานผิดปกติไหม เพราะตัวนี้สำคัญมากในการผสมเชื้อเพลิงกับอากาศ แล้วก็ต้องเช็คเรื่องอัตราส่วนอากาศต่อเชื้อเพลิง หรือ Air Fuel Ratio ด้วยครับ ว่าปรับตั้งไว้เหมาะสมกับชนิดของเชื้อเพลิง และภาระงานตอนนั้นๆ หรือไม่ รวมถึงการทำสิ่งที่เรียกว่า combustion tuning หรือการปรับแต่งระบบเผาไหม้ โดยผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้มันทำงานได้ที่ประสิทธิภาพสูงสุด และที่สำคัญมาก ๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การบำรุงรักษาเชิงป้องกัน หรือ preventive maintenance พี เอ็ม นะครับ คือการที่เราต้องมีการตรวจสอบ ดูแลรักษาอุปกรณ์ต่าง ๆ ตามแผนที่วางไว้เป็นประจำ ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาขึ้นมาจริง ๆ ครับ
ฟังดูแล้วการใส่ใจเรื่องควันขาวนี้มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการลงทุนเพื่อระยะยาวเลย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การที่เราจัดการกับควันขาวที่มันบ่งบอกถึงปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการลดมลพิษทางอากาศอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการลงทุนจริง ๆ เพื่อประสิทธิภาพการผลิตที่ยั่งยืน ลดการสูญเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ สร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัยขึ้น แล้วก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมด้วยครับ การที่เราไม่มองข้ามสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างสีของควันเนี่ย มันช่วยป้องกันปัญหาใหญ่ ๆ ที่อาจจะตามมาในอนาคตได้จริง ๆ การตรวจสอบและแก้ไขอย่างทันท่วงทีเนี่ย เป็นก้าวสำคัญที่จะช่วยให้โรงงานหรือระบบการผลิตต่างๆ เดินหน้าไปได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปแล้วนะคะว่า ควันโดยเฉพาะควันขาวที่เราเห็นกันบ่อย ๆ เนี่ย บางทีมันก็ไม่ใช่แค่ไอน้ำธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเหมือนกระจก ที่สะท้อนสุขภาพของระบบเผาไหม้ แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมได้เลย
ใช่ครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ การไม่มองข้ามสัญญาณเตือนเหล่านี้ แล้วก็ตระหนักว่าการลงทุนในการตรวจสอบ การบำรุงรักษาที่ดีเนี่ย มันคือการลงทุนเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนขององค์กรของโรงงานจริง ๆ ครับผม
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ก็อาจจะมีคำถามทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังลองกลับไปคิดตามกันดูเล่น ๆ นะคะว่า เอ๊ะ ในระบบอื่น ๆ รอบตัวเราล่ะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรืออาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวก็ได้ มีสัญญาณอะไรไหมที่มันดูเหมือนปกติ หรือเราเคยชินกับมันไปแล้ว แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไป จนมันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ในภายหลังได้หรือเปล่า ลองไปขบคิดกันดูนะคะ